แป๊บหนึ่ง เก๋มา เต็มตัว หนึ่งสองสาม ลองขึ้นตัวดิ หนึ่ง หนึ่งสองสาม ลองพิงตรงนี้ดีกว่าวะ ย่าย่า อ่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคเต็มตัวนะหนึ่งสองสาม ขึ้นตัวดี โอเคหนึ่งสองสาม โอเค เมื่อกี้ท่าได้เลยเพราะว่าปล่อยฟรี ไปแล้วก็เดินไปที่อื่นต่อ เอานี้ก่อนดีกว่ามา อันเนี้ย หน้าซ้าย ต้องขยับหันหน้ามาอีกโอเค โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสอง มาอยู่ตรงนี้มา นั่งได้ปะ แบบนั่งนั่งลงไปเออนั่งแล้วก็ ใช่เอาหน้าที่ดึงถนัดก็ได้ มึงนั่งถนัดหน้าเนี้ยมึงต้องอ่ะมานั่งแถวนี้ก็ได้ นี่นั่ง เขาเอ้ยเออนั่งริมเนี้ยแหละดีละ
ให้กูนั่งลงไปเลยไหม
ไม่ไม่ไม่นั่งแค่แบบว่าเอออย่างนั้นอะ บิดตัวมาด้านนี้นะ บิดบิดทั้งตัวมาเลยแบบเออทั้งขา โอเคหนึ่งสองสาม ใครโทรมาวะแป๊บนึง อ่าโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มาก็ไม่นี่ โอเคหนึ่งสองสาม โอเคแป๊บหนึ่งนะ โอเคหนึ่งสองสาม แป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม หันหน้ามาฝั่งนี้ได้ปะ
มันยังไงเนี่ยเหรอ
เออ หันหน้าเข้าริมถนนฝั่งนี้ก็ได้ มองกล้องนิดนึง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค ขึ้นตัวแป๊บ หนึ่งสองสาม แล้วหนึ่งรถมา มันเห็นรถ ลองอยู่ชิดไก่นี้ได้ปะ เออฮะ โอเคหนึ่งสองสาม ลองยื่นมือเข้ามาข้างหนึ่งดิ ยื่นมือข้างฝั่งนี้ก็ได้ เออหนึ่งสองสาม เออหนึ่งสองสาม โอเค เออ โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม เอามือแตะแตะแตะโอเคหนึ่งสองสาม แป๊บนึง มองกล้องนิดนึงโอเค โอเค ป่ะ เดินดู เฟื่องฟ้ากันดีกว่า กำแพง โอเคหนึ่งสองสาม นู่นนะ หนึ่ง อุ้ยเหี้ยหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่ง ค้างไว้ เอาแบบท่าแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึง ก่อนก่อนหน้าเนี่ย เออหนึ่งสองสาม โอเค ขออยู่ริมนี้หน่อย โอเค มาหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งนะ โอเคหนึ่งสองสาม เดินเข้ามาหากล้องนี่ เออโอเค โอเคป่ะ ตรงนี้ไหม
นี่เหรอ
ฮะ
ได้เอาไหม
ได้
จะได้วางของ
ได้ เออ ขยับอีกนิด โอเค มาหาโอเค โอเคหนึ่งสองสาม เออโอเค โอเคหนึ่งสองสาม รูปหนึ่ง หนึ่งนะ รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม เต็มตัวนะหนึ่งสองสาม โอเค
มันหกเจ็ดแหละ
โอเค ขยับเข้าไปอีกนิดนึงขยับเข้าไปใกล้อ่ะ โอเคเออ ขยับขึ้นนิดนึงได้ปะ หนึ่งสองสาม หันหันมองกล้องมอง อ่ะเอาตัวจริงมองกล้องก็ได้มองตัวจริงมองกล้อง หนึ่งสองสามอันนี้ขอ หนึ่งสองสาม โอเคมองเล่นกับกระจก หนึ่งสอง ไป โอเคหนึ่งนะ อย่าเพิ่งกดขอแบบโอเคนี่ เอาแบบแต่แต่ไว้จะไม่ต้องกดอ่ะโอเค เอาลงนิดนึงเอามือลงนิดนึงโอเคหนึ่งสองสาม หน้าในกระจกแปลกแน่นอน หนึ่งนะ ไป
อยากดูรูปอ่ะ
อ่ะเลื่อนดูเลย แต่ในกระจกอะหน้าแปลกแน่นอนว่าอยู่ในกระจก
วางอะไรรูปนั้น อยากดูอ่ะ
แปลกแน่นอน กูใส่ฟิลเตอร์มาด้วยมันเลยดูฟุ้งๆเห็นปะ
เอ้ยน่ารักดีนะ
มันจะฟุ้งๆแต่ว่าแสงไม่ค่อยมีมันเลยไม่ค่อยฟุ้ง
เออถ้ามันมีแสงมันจะแบบฟุ้งกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
มันยังขยับอะไรกูมองไม่เห็น
โอ้ยนี่รูปเก่า ต้องไปปรับอีก
เอ้ย น่ารักอ่ะไป
ป่ะ มึงเลือกเลย กูยังไม่อยากกิน ปิดปะ
ตัวนี้
ไม่เอาจ่ายให้ไม่เป็นไร
เออไม่เอา
ไม่ใส่นะคะรับเป็นขนาดไซส์ L เลยไหมคะ
เอาไซส์
ไซส์ M ปกติหรือร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ปกติ
ปกติโอเคมีส่วนลดใช้ด้วยไหมคะ
ส่วนลด มีครับ
สามารถใช้ส่วนลดได้ก่อน
ครับ เรียบร้อยครับ
รับเป็นใบเสร็จคิวที่หกสิบ
ครับขอบคุณครับ เป็นไร ร้อนเหรอ โอเค โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองเออหนึ่ง แป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม ตั้งนะหนึ่งสองสาม แป๊บหนึ่งสองสาม ใกล้นิดนึง มาโอเค เอ้ยกระเป๋าอยู่เฉยดิ หนึ่งสองสาม มองกล้องนิดนึง ยื่นแก้วน้ำเข้ามาดิ หนึ่งสองสามมาหนึ่งนะเดี๋ยวโฟกัสแก้วแบบ อันหนึ่ง หนึ่งสองสาม แล้วหนึ่งสัก หนึ่งสองสาม โอเค เฮ้ยแสงเริ่มมาแล้วว่ะ
ถูก และแสงเข้ามาที่เราเราไปที่ไหนแสงก็มาที่นั่น
จริง ไปไม่เอาของเหรอ รู้ไหมแล้ว ไป เออเอาตรงนี้มา ต้นไม้เนี่ย
ว่าไงอ่ะ
อยู่หลังต้นไม้ก็ได้ อัน เออ ไม่อยู่เข้าเข้ามาแบบเออ feel แบบออกโผล่มาจากต้นไม้อ่ะ โอเค มา หนึ่งสองสาม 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 ขยับเอาออกออกตัวมาอีกโอเคหนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสอง โอเคป่ะ
ไปกันเถอะเรา
ถ่ายมุมละนิดละหน่อย
ถือไหมหรือไม่ต้องถือนะ ถือ
โอเค หนึ่งสองสาม บิดตัวเข้ามาหากันหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เต็มตัวนะ โอเคหนึ่งสองสาม อันหนึ่งให้ลบโอเคหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม โอเค
แสงมาแล้ว
เออมาละ
คุณมาตอนนี้ทำไม
<laughs> อ่ะ เต็มตัวนะหนึ่งสองสาม เอามือป้องบังแดดโอเคหนึ่งสองสาม อ่ะครึ่งตัวหนึ่งสองสามเอามือขึ้นสูงนิดนึงโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่ง เอามือเข้ามาแบบอย่างเงี้ย หน้าหน้าเนี่ยโอเค เอาออกกว้างนิดนึง เอาออกกว้างเออ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มองทางนู้นนิดนึงทางนั้นแหละ เออเชิดหน้าขึ้นนิดนึง โอเค
นี่สวยนะ
เอาไหม วางวางก่อนก็ได้แป๊บ มา
ทำไม
โอเคหนึ่งสองสาม เต็มตัวนะ หนึ่งสองสาม ครึ่งตัว หนึ่งสอง โอเค เออร้อน ตรงมุมเขียวๆไหมตรงนี้ไหม
คนจะมาดู เออใช่นะ
ก็สวยดีนะ
ใช่มันก็สวยอยู่นะ
นี่ไงตรงนี้ก็ได้ นี่แหละข้างหน้าเนี่ย มาโอเค ได้ปะ โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มองไม่เห็นเลย โอเคมองกล้อง ครึ่งตัว อ่ะ หนึ่งสองสาม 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 บิดหน้าทางนู้นหนึ่ง หนึ่งสองสามโอเค ไป
มึงหมามาอีกแล้วอ่ะ
โอเค หึ
หมามาอีกแล้ว
มาไหน
หมายังบอกว่าน่ารักอ่ะ
อ๋อเออว่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก
จริงโคตรน่ารัก
พอตัวโตตัวใหญ่มากมันเหมือนหมีอ่ะ
อันนี้มันใหญ่สุดหรือเปล่า
เออ ลงแดดเอ้ย ยังไม่ได้ย้อนแสงเลยอ่ะ ถ่ายย้อนแสงปะ
ใช่
มาอยู่ตรงต้นไม้นี่มาฮะ
อยากแล้วแต่ข้างเหลือก่อน
<laughs> นี่นี่อยู่อย่างนี้เออนั่นแหละ หันหันหันตัวมาอีกบิดตัวมาอีกบิดตัวมาทางนี้ โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอามือเอามือป้องเอามือเข้ามาข้างหนึ่ง เออ เอาแบบอันนี้ก็ได้ทำแบบเมื่อกี้ที่เอาไว้ใต้คาง ใช่ มา มา โอเคหนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม โอเค ดูรูปกันมา นี่กูใส่ฟิลเตอร์แฉกมาด้วยเนี่ย เห็นแสงมาเป็นแฉกๆอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
มันฟุ้งๆอ่ะเอาเลย
เฮ้ยอยากดูรูปอีก กดยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ
นี่กดดูรูปตรงนี้
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็เลื่อน หมุนแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ ตรงนี้หน่อยดีกว่ามาว่าแสงมาแล้ว
ตรงไหน
อันหนึ่งนะ หาแสงแป๊บ ตรงนี้ตรงนี้ได้ อืม มาอันหนึ่งนะ โอเคมา หนึ่งตัวหนึ่งสองสาม อันหนึ่งให้เขาเดิน โอ้โหแดดแรงเลย
แรงจริง
มายืนตรงนี้มา เอาย้อนแสงเอาย้อนแสง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม ติดกล้องให้ก่อน
กระเป๋าวางก็ได้นะเสกไม่มีอะไรอยู่แล้ว ถ่ายสวยยังไงก็สวย
ยังไงก็สวยแต่ว่ามันจะ มันแต่มันต้องรู้มุมนิดนึงแบบอยากให้มันในนี่นะ อันนี้แปดแฉกอะ
ถ่ายแขก
ไอ้ที่ไฟเป็นแฉกแฉกแฉกสะท้อนอะอ่ะลองยืนดิ ได้ปะ อืมไปที่แดดแรงจริง
พอมันมามันก็มาตู้มเลย
ลองพิงเสานี้ก่อน
ไปค่ะ
โอเคมา โอเคหนึ่งสองสาม รูปหนึ่ง โอเคไอ้เหี้ยเอียงละหนึ่งสองสาม ไปรูปหนึ่ง หนึ่งสองสามโอเคมาตรงนี้มา แดด โอเคหนึ่งสองสาม เลิศมากหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขยับมาด้านนี้เลย มาโอเคหนึ่งสอง ทำเลย เออขออย่ามามุมนี้ โอเคมาหนึ่งสองสาม อืม โอเคป่ะเรียบร้อยหมดแล้ว
ร้อยแหละใช่ไหม
เออแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเจอก็ถ่าย ไม่เจอก็ กลับ <laughs> ว่าเดินมามันก็ไม่มีอะไรแล้วป่ะตอนเดินมา
ตอนนี้เราเดินมา
เออ จะแปะจีไว้ให้ก็ได้เผื่อกลัวไปลงอะไรเล่น เอามือเข้ามาปิดกล้องดิ แบบปิดเข้าปิดเข้าไป